วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับกับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดนะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับบอลเต็งแจ็คกี้วันนี้นะครับไปทางของลีกกระชับมิตรทีมชาตินะครับ เป็นญี่ปุ่นนะครับเปิดบ้านต้อนรับแคนาดานะครับเตะกันในเวลา ห้าโมงสามสิบห้า นะครับ มาดูสองคู่นี้กันเลยนะครับก็เป็นทางญี่ปุ่นนะครับเตะใน สนามโตโยต้าสเตเดียมนะครับ มาดูผลงานการเจอกันสำหรับสองคู่นี้นะครับก็เจอกันค่อนข้างน้อยนะครับเจอกันเพียงสองครั้งแค่นั้นเองครับย้อนไปปี สองพันสิบสาม เลยนะครับก็ล่าสุดก็ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็เป็นทางแคนาดานะครับเก็บชัยไปได้ในแมตช์นี้นะครับก็ชนะญี่ปุ่นไปถึงหนึ่งประตูต่อสองนะครับ กำแพงการทำเงินสำหรับสองคู่นี้ก็นัดล่าสุดนี่เปิดมานะครับปอปอนะครับก็ไม่สามารถทำเงินได้นะครับสองแมตช์ที่ผ่านมาก็ไม่สามารถทำเงินไปได้ถึงสองแมตช์เลยนะครับสกอร์สูงต่ำนี่ก็ออกไปทางสูงนะครับสำหรับสองคู่นี้ที่เจอกันมาสองนัดล่าสุดนะครับ เรามาดูเจ้าบ้านญี่ปุ่นกันเลยนะครับมาดูห้าแมตช์ล่าสุดของเขากันเลยนะครับฟอร์มของเขาค่อนข้างดีนะครับสำหรับห้าแมตช์ล่าสุดของเขานะครับ ก็ชนะไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับ สำอ่าขอประทานครับแพ้หนึ่งครั้งเพียงแค่นั้นเองนะครับสำหรับญี่ปุ่นฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับการทำเงินก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับญี่ปุ่นณเวลานี้นะครับก็ทำเงินไปได้ถึงสี่ครั้งในห้าแมตช์เลยนะครับสกอร์สูงต่ำก็ออกไปทาง สูงนะครับถึงห้าแมตช์เลยนะครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยก็ยิงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เสียเพียง สองประตูหนึ่งประตูแล้วก็ไม่เสียเกินสองประตูเลยนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนแคนาดากันนะครับห้านัดหลังสุดของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับดูจากผลงานแล้วก็ แพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับเสมอสามนะครับชาเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งครั้งแค่นั้นเองครับสำหรับแคนาดานะครับกำแพงการทำเงินของเขาก็ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมานี้ก็ทำเงินไปได้เพียงหนึ่งครั้งเองครับนอกนั้นก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางสูงสองต่ำสองนะครับเจ้าไปหนึ่งนะครับ ก็มาดูนัดล่าสุดของเขานี่ก็เสมอให้กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแคนาดาเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขานะครับ มาดูสองคู่นี้นะครับแฮนดิแคปที่เปิดมาสำหรับสองคู่นี้เนี่ยก็ เปิดมาญี่ปุ่นนะครับเจ้าบ้านเนี่ยต่อหนึ่งลูกนะครับ สกอร์สูงต่ำก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ มาดูสถิติในบ้านของเจ้าบ้านญี่ปุ่นกันอีกสัก ครู่นะครับก็ ผลงานในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับก็ชนะไปถึงสามครั้งเลยนะครับแพ้หนึ่งนะครับเสมอหนึ่งนะครับผลงานในบ้านของเขาก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยนัดล่าสุดก็ชนะให้กับตุรกีในลีกกระชับมิตรในสกอร์ที่สองประตูสี่ประตูต่อสองนะครับขอประทานอภัยครับก็การทำเงินก็ค่อนข้างดีนะครับทำเงินไปได้ถึงสามครั้งเลยนะครับสกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางสูงค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับเกมในบ้านนอกบ้านก็ตามนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนแคนาดานะครับผลงานการไปเยือนของเขาเนี่ยห้าแมตช์หลังสุดนี่ก็ เกือบจะดีนะครับ เก็บชัยไปได้ถึง สอง ครั้งนะครับ ก็แพ้ สอง นะครับ ล่าสุดก็เสมอให้สหรัฐอเมริกานะครับ ในสกอร์ที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับกำแพงการทำเงินของการไปเยือนของแคนาดานี่ก็ทำงานได้ถึง สาม ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สอง ครั้งนะครับ สกอร์สูงต่ำก็ออกไปทางต่ำนะครับสำหรับแคนาดานะครับ เกมนี้เนี่ยแจ็คของแนะนำเชียร์เจ้าบ้านญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสกินเดิมพันค่อนข้างสูงครับก็ฟอร์มล่าสุดนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ย ฟอร์มค่อนข้างที่จะเดือดนะครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ย กินของเขากินเขาค่อนข้างยากนะครับสำหรับเจ้าบ้านญี่ปุ่นนะครับ ก็แนวทางวันนี้นะครับแจ็คขอเลือกเชียร์บอลเจ้าบ้านนะครับที่เรทราคาที่เปิดมา หนึ่ง ลูกน่าจะทำได้นะครับสำหรับญี่ปุ่นในแมตช์นี้นะครับก็น่าจะพาทำเงินได้ในแมตช์นี้นะครับวันนี้ก็หยิบมาฝากเป็นแนวทางเน้นๆให้กับนักลงทุนเพียงนักลงทุนทุกๆท่านเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับบอลเต็งแจ็คกี้วันนี้นะครับขอกดไปทางเจ้าบ้านญี่ปุ่นนะครับพาทำเงินอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับแจ็คกี้ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านนะครับบวกบวกรวยๆเฮงๆนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ